อันนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะผมซึ่งผมอาจจะพูดเบาหน่อยนะฮะ แล้วเมื่อกี้มีเสียงหลงด้วย อัปเดต patch หนึ่งจุดสองหนึ่ง มีอะไรกันบ้าง มาดูกัน เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Heroes and Generals Season สอง และในวันนี้นะเราจะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดต patch หนึ่งจุดสองหนึ่ง เขาได้ใช้ชื่อว่า Snowfall หิมะตกนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น map อะไรเป็นแผนที่อะไรนะ จะมีหิมะตกและปกคลุมไปทั่วพื้นที่เลยจะมีบางที่ที่มันยังไม่ขาวนะฮะ จะเป็นพื้นที่อ่าแห้งแล้งอยู่นะ ที่ผมสงสัยนะทำไมน้ำมันไม่ไม่แข็งวะ เพราะอะไรวัดหิมะตกขนาดนี้เนี่ยพื้นที่แม่งขาวโบ๊ะหมดเลยนะ ขาวโบ๊ะเลยนะ มีวาร์ปนะ แต่ไม่อยากให้ จะเก็บไว้กินคนเดียว ต่อมานั่นก็คือลายพรางสีขาวนะครับผม ซึ่งก็จะมีทั้งครึ่งตัวราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วก็เต็มตัวก็อยู่ที่ สามแสน นะ ใครจะซื้อสองอันก็ได้นะ ซื้อ สองแสน ก่อนก็ได้ หรือว่าซื้อ สามแสน ก่อนก็แล้วแต่ครับผม หรือว่าจะซื้อทั้งสองอันก็ได้ครับผมนะ ต่อมาครับผมมีระเบิดมือเข้ามาใหม่นั่นก็คืออันนี้เลยฮะ อันนี้เป็น tier หนึ่งนะครับผม ตอนนี้ทุกประเทศทั้งสามประเทศจะมีระเบิด tier หนึ่งระเบิดมือนะ hand ก hand grenade tier หนึ่ง tier สองแล้วก็ tier สามนะมีสาม tier นะทุกประเทศเลยมีครบหมดอ่าแล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมกับของฝั่งอ่าพลรถถังนะผมซึ่งคุณสามารถส่องกล้องได้แล้วนะฮะคือเราอยู่ในตัวรถถังแล้วก็สามารถส่องกล้องได้ แต่ว่าคุณต้องซื้อกล้องแล้วก็ใส่เข้าไปด้วยนะฮะซึ่งช่องผมมันไม่พอว่ะหรือว่าเอาอันนี้ออกไปล่ะ แล้วใส่กล้องนะฮะแต่ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าประเทศอื่นน่าจะไม่ได้ เพราะว่ากระเป๋ามันไม่พอนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะมีการอัปเดตสีนะครับผมสี skin ของบ้องเขียวนั่นเอง เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง นะฮะ ซึ่งเป็นบ้องที่จะมีลายสีแบบนี้ราคา สองแสนห้าหมื่น ขายเฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นใครสนใจซื้อรีบเลยฮะ รีบเลยครับผม แต่ปีหน้าก็อาจจะมีอีกนะ ปีหน้าน่าจะมีอยู่หรือมั้งส่วนของเยอรมันก็จะเป็น พี สามสิบเก้า นะครับผมเหมือนสนิมยังไงไม่รู้ฮะ ส่วนของโซเวียตน่าจะเป็นบ้องไอ้นี่แหละถังแก๊สฮะอัมบูลเมตนั่นเองอืมขาวโบ้เลยนะ แล้วก็จะมีปืนทอมสัน เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ พี พี เอส เอส สี่สิบเอ็ด ตามภาพเลยฮะ ตามที่ insert ขึ้นมาเลยนั่นเองนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับอัปเดต patch หนึ่งจุดสองหนึ่ง ก็มีประมาณนี้นะผมใช้ชื่อว่า Snowfall นั่นเองนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม